สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART 9 ประโยชน์อาหารเช้าดีต่อสุขภาพ วันนี้จะมาพูดถึงการรับประทานอาหารเช้ากันบ้างนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ไม่ได้รับประทานอาหารเช้ากัน รับประทานกาแฟอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าชีวิตตอนเช้าเนี่ยเร่งรีบ working hour ที่หลายคนต้องรีบไปนะครับ แม้แต่เดินทางด้วยรถก็รถติดมากนะ หรือว่าจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า คนก็แน่นมาก บางทีต้องรอหลายขบวนเลยกว่าจะถึง ทำให้ไปถึงที่ทำงานก็ล่าช้า โอกาสในการที่จะรับประทานอาหารเช้าก็น้อยลงไปนั่นเองครับ แต่วันนี้เราจะมา ทำการ แนะนำนะครับว่า 9 ประโยชน์ อาหารเช้าดีต่อสุขภาพนั้นดียังไงนะครับ จะได้จัดสรรเวลาหรือบริหารเวลาให้ตัวเองนั้นมีเวลาในการที่จะรับประทานอาหารเช้ากัน แล้วก็จะดีต่อสุขภาพตัวเองนั่นแหละครับ ประโยชน์อาหารเช้านะครับ ทั้ง 9 ข้อมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มเลยดีกว่าครับ ข้อแรกครับ อาหารเช้านั้น ช่วยทำให้เราควบคุมน้ำหนักได้นะครับ เนื่องจากมื้อดึกจนถึงเช้าวันใหม่ หากเราอดอาหารมา นานเกือบ 12 ชั่วโมงแล้ว และเรายังไม่รับประทานอาหารเช้าเข้าไปอีก ก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงนะครับ ลดต่ำลงพูดง่ายๆ จนไปเพิ่มแนวโน้มการรับประทานอาหารที่มีพลังงานและไขมันสูงในมื้อเที่ยงมากขึ้นนั่นเอง และก็เป็นสาเหตุให้เรามีน้ำหนักตัวมากขึ้นแล้วก็อ้วนขึ้น พูดง่ายๆก็คือถ้าให้ดีก็ควรจะรับประทานอาหารเช้าด้วย เพราะอาหารเช้านั้นจะมีส่วนช่วยทำให้เรารับประทานอาหารกลางวันน้อยลง อาหารเย็นน้อยลงนะครับ รับประทานอาหารในทุกมื้อ แต่ว่าอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นผักผลไม้ให้มากขึ้นนะครับ ลดแป้ง ลดน้ำตาล ลดเนื้อสัตว์ลง ก็จะทำให้เราสามารถที่จะควบคุมได้นั่นเอง ลดพลังงานที่เป็นแคลอรี่ลงนะครับ เน้นผักผลไม้ให้มากขึ้นแบบนี้ แล้วก็รับประทานอาหารให้ครบทุกมื้อ ไม่จำเป็นต้องอดครับ แต่ว่า รับประทานอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำ แล้วก็ใช้พลังงานให้มากขึ้นไปออกกำลังกายแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอาหารเช้าจึงมีความสำคัญนะ หลายคนอดอาหารเช้าแล้วก็ไปเบิ้ลอาหารที่มีพลังงานสูงไขมันสูงในมื้อเที่ยงมื้อเย็นแบบนี้ก็อาจจะส่งผลเสียทำให้อ้วนได้นั่นเอง ข้อแรกก็เป็นข้อที่หลายคนน่าจะเจอกันอยู่นะครับ ข้อต่อมาครับ การรับประทานอาหารเช้านั้นช่วยลดความเสี่ยงของโรคเส้นเลือดสมองและโรคหัวใจได้ด้วยนะ ซึ่งก็มีงานวิจัยนะครับของสมาคมแพทย์โรคหัวใจในสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่ปี 2003 แล้วพบว่าการรับประทานอาหารเช้าอย่างสม่ำเสมอจะเป็นตัวช่วยในการลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเส้นสมอง เส้นเลือดสมองนะครับ โรคหัวใจด้วย เพราะในตอนเช้าเลือดของเรามีความเข้มข้นสูงทำให้เส้นเลือดที่ส่งไปเลี้ยงสมองหรือหัวใจมีโอกาสที่จะอุดตันได้ครับ แต่ถ้ารับประทานอาหารเช้าเข้าไป ก็จะช่วยทำให้ระดับความเข้มข้นในเลือดนั้นเจือจางลงนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ข้อที่2และพูดง่ายๆลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเส้นเลือดในสมองหรือโรคหัวใจนั่นเองนะครับ ข้อต่อมาครับข้อที่3และ ข้อที่3เขาบอกว่าช่วยลดโอกาสเกิดโรคนิ่วนะครับ การไม่รับประทานอาหารเช้านานกว่า 14 ชั่วโมง จะทำให้คอเลสเตอรอลในถุงน้ำดีจับตัวกันนาน หากนานๆไปก็สิ่งที่จับตัวกันนั้นก็จะกลายเป็นก้อนนิ่วนั่นเองครับ แต่หากเรารับประทานอาหารเช้าเข้าไป มันก็จะไปกระตุ้นให้ตับปล่อยน้ำดีออกมาละลายคอเลสเตอรอลที่จับตัวอยู่ แบบนี้แหละพูดง่ายๆคือถ้าไม่รับประทานอาหารเช้านะครับ ก็อาจจะมีโอกาสในการเป็นโรคนิ่วเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องรับประทานอาหารเช้าเป็นประจำและต่อเนื่องนั่นเอง ต่อมาครับ ข้อดีข้อที่4 ข้อดีข้อที่4ก็คือช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานนะครับ เพราะว่าการรับประทานอาหารเช้าจะมีภาวะผิดปกติของฮอร์โมนอินซูลิน หรือที่เรียกว่าภาวะดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเบาหวานนั้นลดลงประมาณ 35-50% เลยทีเดียว คนที่รับประทานอาหารเช้านะครับ ก็จะ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวานได้นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่ดีเลยทีเดียวนะ เพราะว่า แค่รับประทานอาหารเช้าแค่นี้เองนะครับ ก็ช่วยในหลายๆเรื่องเลยทีเดียว ต่อมาครับข้อที่5นะครับ เขาบอกว่ามีงานวิจัยพบว่าการรับประทานอาหารเช้า ช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการทำงาน ทำให้ความจำทักษะ แล้วก็อารมณ์ดีขึ้น ถ้าหากเราไม่รับประทานอาหารเช้าแล้ว จะมีผลต่อสมาธินะครับ ทำให้มีสมาธิน้อย สมองก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วรับประทานอาหารเช้าก็มีส่วนช่วยการทำงานและการเรียนให้ดีมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อ6แล้ว ข้อ6เขาบอกว่านะครับทำให้ได้รับพลังงาน อาหารเช้าถือว่าเป็นมื้อแรกนะครับ จากการที่เราตื่นนอน ซึ่งระหว่างที่เรารับประทานอาหารมื้อเช้า มื้อสุดท้ายก่อนนอน ก็น่าจะห่างจากมื้อเช้าพอสมควร ก็ประมาณ 10-12 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ทำให้ท้องว่าง การรับประทานอาหารเช้าก็ทำให้เรานั้นมีพลังงานในการที่จะทำกิจกรรมต่างๆตลอดวัน ต่อมาครับข้อ7 เขาบอกว่าทำให้อารมณ์ดีด้วย เพราะว่าการรับประทานอาหารเช้านั้นทำให้เราไม่หิว มีแรงทำงาน สารอาหารจำพวกน้ำตาลในอาหารเช้าก็ยังทำให้เราอารมณ์ดี ไม่หงุดหงิดง่าย แล้วก็มีความสุขกับการทำงานได้ตลอดทั้งวันเลยทีเดียวเชียวละครับ ต่อมานะครับ ข้อ8 และข้อดีข้อที่8 ข้อ8นะครับ เขาบอกว่าการที่เรารับประทานอาหารเช้านั้นจะมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ก็ต่อมานะ การรับประทานอาหารเช้าจะทำให้ ถ้าพูดถึงเด็กๆเนี่ยการรับประทานอาหารเช้าเป็นประจำจะทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอส่งผลให้ร่างกายไม่แข็งแรงการเจริญเติบโตก็ไม่เป็นไปตามเกณฑ์ส่งผลต่อสติปัญญาขาดสมาธิแล้วก็ส่งผลเสียในระยะยาวเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเด็กอยู่นะครับยังไงก็ต้องรับประทานอาหารเช้าเป็นประจำเพื่อที่จะทำให้เติบโตเป็นไปตามมาตรฐานแล้วก็ส่งผลต่อสติปัญญาสมาธิทำให้สามารถที่จะ เรียนหนังสือได้ดีนั่นเองครับถ้าไม่รับประทานเป็นประจำก็จะส่งผลเสียในระยะยาวเลยทีเดียวเชียวแหละเพราะฉะนั้นแล้วถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็ต้องรับประทานอาหารเช้ากันนะครับ ข้อต่อมานะครับข้อที่9และ ข้อที่9นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเรารับประทานอาหารเช้านะก็จะช่วยทำให้ระบบเผาผลาญเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นด้วยเพราะว่าการแบ่งการรับประทานหลายๆมื้อตามมื้อปกติเช้ากลางวันเย็นก็ย่อมดีกว่าการที่เราไม่รับประทานอาหารเช้าเราไปกินอาหาร กลางวันอาหารเย็นแบบหนักๆแบบนี้ครับก็ถ้าแบ่งการรับประทานเป็นหลายๆมื้อก็จะทำให้ระบบเผาผลาญนั้นดีขึ้น การรับประทานอาหารเช้าในทุกวันเป็นประจำก็จะไปกระตุ้นระบบเผาผลาญของร่างกายทำให้เผาผลาญได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายตามมาด้วยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่งดอาหารเช้าหรือไม่กินอาหารเช้าเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับจัดสรรบริหารเวลาเผื่อเวลาสักนิดนึงในการที่จะไปรับประทานอาหารเช้าเพราะวันนี้พูดถึง9ข้อเลยทีเดียวจริงๆอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่าวันนี้ยกมาที่9ข้อเลยนะครับว่าอาหารเช้านั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายยังไงนะครับวันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับกับ9ประโยชน์อาหารเช้าดีต่อสุขภาพ ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZmart สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า